วัสดีครับวันนี้มาถ่ายคลิปอีกแล้ว เดี๋ยวไปขุดงานก่อน นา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 ยังวันนี้ก็ยังไม่เจอเหล็กเด้อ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 
ไม่ใช่ลูกนี้
นี่ไงยังมี diamond อยู่โอ๊ย จะทำไว้ก็ทำบันได
ฉันทำอ่ะเอ๊ะอย่าอย่าไปขุดตรงนั้นดิ
อย่าดังอย่าดัง
ก็ทด
ไอไอท็อตนี่
แบบพด
เดี๋ยวแปะครับ
จริง
โอเคอ้อมมาก็ได้ได้อย่างนั้น อืมจบ โอเคไปขุดเมืองอ่ะ pickaxe ก็จะพังเอ้ย
เดี๋ยวนี้ไปแก๊กเหล็กไปขุดไดมอนด์
เออมี pickaxe อีกแล้วนี่ไม่เห็นนี่หว่าเรา
อืม
ไม่บอกเบอร์ เย่ diamond เม็ดแรก
สอง
สอง กูได้ไหมโอเค แล้วทำไมมันเยอะจังอ่ะ
สาม
สี่
สี่
โอ้ย
ห้า
ติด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 
หก
เดี๋ยวนะนับถูกไหม
หก
ห้าอยู่เลย
หกอยู่ข้างบน
อ๋อด้านบน
เก็บ redstone ด้วย
ได้หกโอเคอย่างน้อยก็เจอ redstone
อย่างน้อยก็ไม่เจอลาวา
เออแถวนี้มีลาวาใช่ไหม
อย่าพูดถึงมาปั๊บ
ขุดปุ๊บมาปั๊บ
เดี๋ยว พวกพวกเราหยุดอยู่ใต้น้ำนะจะมีลาวาได้ไงไอ้ที่ฉันหัก
ก็มีได้นะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ฉันหักโค้งอ่ะเพราะว่าเพราะว่าน้ำทะลักออกมาว่าแล้วก็ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้
ตกลงใครถ่ายคลิปนี้
เออจริงว่ะ
เดี๋ยวเราทอดหมด เราทอดก่อน
ไปทำ pickaxe ด้วยไป
ขุดอีกทีนึงน่าจะพังแล้วมั้ง
ไม่รู้
งั้นตัดไปตอนมันขึ้นเสร็จเลยนะ โอเคครับบันไดดีกว่า
เดี๋ยวบนได้อยู่ในกล่อง
โอเค
ไม่ตาย
ทำบันไดดีกว่า
เดี๋ยวบนได้อยู่ในกล่อง
เออช่างหัวมันเถอะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราขึ้นมาทำอะไรอีกนั่นลืมเลย
เปลือง
เออมาทำไอ้ pickaxe อะ
พิงแอง ไปเอาหินในกล่องก่อนไป
แล้วทำไมมันมีแต่ diamond ไว้เนี่ย เด็ก
ไปเอาหินกับไม้มาในกอ
เออลืมลืมไม้ลืมไม้
หินด้วยหินด้วย
เอาละติ๊กมาเอาเท่านี้มา
หินด้วย หินด้วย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 
อย่าดังดิ โอเคไปขุดกันต่อ
เมื่อ เมื่อกี้เขาพูดภาษาอะไรนะ
ไปขุดกันต่อนี่ก็แปะเออลืมทอดอีกแล้ว
เอ๊ะ
เราต้องใช้ไม้ อืมเอาให้หมดอะ
อย่าไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปที่เตาเผาทำไม
อะไรนี่อย่ามามั่วก่อนนี่กำลังทำอยู่เลย ไป สุดยอด เออพังอ่ะยังไม่พังสักทีอยากจะพัง เราจะทำสติ๊กนะ อืมทำให้หมดบ้านเลย ต่อไปเราทำอะไรต่อนะลืมนะ ทอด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 
ไม่ได้เอาถ่านในกล่องมา
เฮ้ย
ไปแล้วเอ้ย
ถ่านเยอะจริงเหรอ
อือ
นี่มันปิ้น
พอดีว่าเผา
โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทำทอดต่อ โอเคหมด นี่ใครมาทำอะไรหน้าบ้านเนี่ย ฮัลโหล โอ้สวัสดีพ่อค้า
ข้ามา
ฮัลโหลมีอะไรขายมั่งไม่มีอะไรเลย
พ่อไปผลแบบ
พ่อไปคนเด็ก
ให้มันอยู่ในรูนี้ก็ได้นะ
อืมโอ้มีไดมอนด์อะเอาไหม
ไม่เอาอ่ะพ่อบอก
โอ้ย ลืมเหมือนกัน
ไม่
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปตัดไม้มั่งก็ได้
ไหนพ่อจัดทำอะไรต่อนะลืมแล้ว
อืม วันนี้จะทำ
ไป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 
ฟาร์ม วันนี้จะทำฟาร์มดีไหม
ทำอะไรเดีย
เอา ก็ฟาร์มข้าวไง
ทำไมมาเดินนานจังเลยเนี่ย วี
แต่แถวๆนี้ไม่มีงาน
นายกดวิ่งดิอ่า
หรือว่าพวกเราจะไปสำรวจทะเลสาบกัน
ทะเลทะเลสาบไม่มีมีแต่ทะเล
เออก็ไปสำรวจทะเลกันดีกว่าแล้วพวกเราจะใช้ดาบหินไม่ใช้ดาบไม้กาก
อ๋อพังชี
หน้า แบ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 หุยอะ
อู้เจอ redstone อีกแล้ว
หุยอะ หุยอะ ลาวาทะลักออกมาแล้วทำไมไม่ไปเก็บไดมอนด์เดี๋ยวลาวามาแล้วพวกเรา
ไหน diamond อ่ะ
ตายอ่ะ
เออใช่อยู่ในตัวนี่หว่าลืม
ไปเลยไปเก็บเลย
อู้มีเด็กด้วย
เหล็กอะไร
ก็นี่ไงไม่เห็นเลย
อ๋อเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปเก็บก่อน
โอ้โอ้
เดี๋ยวลาวาทะลักออกมาจะทำไง
ทีหลังวางกล่องไว้แถวนี้ก็ได้ โอเคขอโทษกับเสียงรบกวนนิดนึงนะพอดีเป็นอะไรก็ไม่รู้แถวบ้านอะพอดีเสียง อะไรแต่เนี้ย ไม่รู้จะถึงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เก็บของก่อน เก็บไดมอนด์เก็บได้ตัวไหมด้วย ผ่าน โอเค ไปกันต่อ อุ้ยไปกดอะไรเนี่ย
ฮะเออ
นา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  อุ้ยปิดเอออันนี้แหละถูกแล้วเอออันนี้ก็ได้ โอ้ยเออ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  จะผลักทำไมเนี่ย เออกดที่กดเด็กเนี่ยแหละไม่ใช่ปืนหรอก
บ้า
กดนี้ก็ได้โอ้ยมันติดหัวอีกแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยกระโดดไม่ได้ด้วย โอเคลองขุดอันนี้ขุดอันนี้ขุดอันนี้ ขุดอันนี้ด้วยนะครับเหล็กเยอะจริงๆวันนี้มาทำอะไรดีอ่ะขี้เกียจขุดนะ อืมมีหินเนี่ยหินแกรนิต วันนี้จะไปสำรวจทะเลดีไหม สำรวจดีกว่าทะเลดีกว่าขี้เกียจขุดเหมืองละ เขาไม่อยู่เหรอ เดี๋ยวไปสร้างเรือก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทำไมขึ้นนานจัง เออถึงสักทีทำเรือก่อนใช่ไหม
แล้วก็เผาเลย
โทษดีมีไม้อยู่
เผาเลย
เออเดี๋ยวเอาเหล็กไปเผาแหละไม่ต้องพูดหรอก
แป้ง
อี ทำเรือใช่ไหมจะทำไม
ดึงดึง
แล้วเรืออยู่ไหนล่ะทีนี้ โชเกอร์บอก ในเรือแหละทีนี้ อู้มีแตงโมด้วยนั่นทำไม ในเรือ ในเรือล่ะ
มันบังครับ
เรืออยู่ไหนล่ะ
โอ้ย
ในเรือล่ะ
เอาบนนี่
เรือภาษาอังกฤษอะไรนะ
จะไปบน
โบ๊ทโบ๊ทใช่ไหม
นิวยอร์ก
อย่าพูดดัง B อยู่ไหนเนี่ย B O นี่ไงเจอแล้ว โอเคไปสำรวจทะเลเตรียมทอดเตรียมอาหาร
เดี๋ยว
เออใช่อาหาร
เผาเลยก่อน
เออเดี๋ยวเผาเดี๋ยวเผาแล้วไม่มีอาหารเลยเดี๋ยวไปฆ่าแถวนี้ก็ได้ เออลืมถ่าน ถ่านมาก เผาเหล็ก โอเคเผาไปพลางระหว่างนั้น ทำไม่ได้ได้
เอาเตียงไปด้วยไหม
เออเตียงไปด้วยก็ได้ บ้านเราก็เตี้ยเตี้ย กว่าขู่ละแล้วจะเปิดประตูทำไมล่ะ
เดี๋ยวคิปเปอร์เข้าบ้านละเปิดตุ้มตั้มตุ้ม
เออนอน โอ๊ยเป็นไร
ดึม
โอเคทีนี้ทำอะไรต่อนะลืมแล้วเออไปด้านนอก
ไปฆ่าแกะ
โอเคไป
ฆ่าแกะก่อน
จะจะเดินย่องทำไมล่ะ โอเคไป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 
เบลอเบลอ
ไปไปท่องเที่ยว
ฆ่าแกะก่อน
เอาแกะทำไมแถวนี้ไม่มีแกะ
ไปหาอาหารก่อน และไหนบอกว่าจะ ไป
ไปสวัสดีพ่อคะ
ไปทำ น้ำไม้ ไปทำดาบหิน
โอ้ยโทษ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 นุยนุยข้อโทษข้อโทษนุยว่ามันเกือบเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
ทำดาบหินก่อน นี่จะแปะ ทอดที่โต๊ะครับทำแมวอะไร
มีดาบหินไหมนี่ไงได้แล้วดาบหินโอเคพอแค่นี้ก่อน
อุ้ย
วิ่ง วิ่ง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 
จะถุยมั้ย
โอเคไปดีกว่า
ไปหาอาหารก่อน
อาหารไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาแถวนู้น อะไรกัน มันจะเป็นอะไรน้ำแข็งเหรอ
พวกเราจะไปสร้างบ้านที่เกาะอื่นกัน
นั่นน้ำแข็งเหรอ
ใช่ไหม
หิมะนี่ ไบโอมนี้มันเป็นไบโอมหิมะนี่นะ
ไปเอา ไปเอาโชเวลมาก่อนไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปค้าบเกาะรู้ก็ได้ต้นไม้ก็มีไม่ใช่เหรอ วีสนุกจังเลยนั่งเรือด้วย
ไหนต้นไม้ยังไม่เห็น
เรือเรือเรือ <laughs> ไปไฟ
โอ้ย มีความแหลก
บนเกาะนี้มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย แล้วมาเกิดในพิกัดห้าพัน เย่ชน ว้าย
เอาเรือมาด้วยเอาเรือมาด้วย
จมน้ำ
เอาเรือมาด้วย เอาเรือมาเล่น
เออ thank you เรือว้ายตกน้ำอีกแล้ว
เรือ
ฝนตกอีก
ไปตอนที่ฝนไม่ตกดีกว่าไหม
โอ้หิมะตกอีก
แบบตอนที่
ลื่นอีกเฮ้ยวันนี้มี
ฝน แบบตอนที่ฝนไม่ตกดีกว่าไหม
หัวมันวันนี้มีน้อย มีน้อยน่ารักมีดอกไม้ด้วย
หนูไม่มาทำอีหยัง
ดอกไม้น้อยน้อยน่ารักตรงนี้น้ำแข็งเยอะนะ
ดูดิดูพี่หนูแม้แต่ดอกไม้ก็ยังบอกว่าน่ารัก
ตรงนี้เป็นน้ำแข็งอะทำไมไม่ลื่นอะอ๋อลื่นเลย
พี่หนูน่าจะบ้าแล้ว
ตรงนี้หิมะหิมะหน้าหนาหน้าหน้าอะไรนะ หมู่บ้านเอ็น
คือ
พี ซี นี่นา ไปดูดีกว่า
ล้างไหม แล้วก็ไปขโมยอาหารได้ไหม
ไปขโมยอาหาร เอ็น พี ซี เราเนี่ยนะ เอ็น พี ซี บอกเลยว่าเฮ้ยแกมาทำอะไรบ้านฉันเนี่ยฮ่า <laughs> ตลกมาก อ้าวมียายแมงมุมแสดงว่าเป็นหมู่บ้านร้างแน่นอน
เออแต่ก็
เฮ้ยอยากแย่เต็มเลย
ขุดขุดไปเถอะ
ประตูบ้านอย่างนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
เอาอาหารไป
ประตูอยู่ไหนล่ะเนี่ย
อยู่ด้านนี้เว้ย
ว้ายบ้านตกใจหมด
ตกใจ บ้า
ใจ ในบ้านมีอะไรไหมไม่มีมีแต่เตียง
เอ้ยเอาเอาเอาเตาเผาไปด้วย
ไม่มีที่ขุดเอานี่ไงอยู่นี่
เอ้ยตาบอด
โดของโดของ
เอาของไปหมดเตียงไม่ต้องเอาหรอก
ตกใจหมดนึกว่าผีอะไร โอ้บ้าน เอ็น พี ซี ทำจากหิมะไม่มีอะไรเลย บ้านน้ำแข็ง
บ้านน้ำแข็งลองเข้าไปดูเอาข้าวไปเอาข้าวไป
โอ้มีข้าวด้วย
ไม่มีซีดอยู่ด้วย
เออน่าอร่อยข้าว นี่คืออะไรอ่ะ
ก็ข้าวข้าว
หมายถึงไอ้นี้มันคืออะไรอ่ะ
เอา
ลงไปอยู่ได้ด้วย
เอาไปเอาไปไป
ขโมยไปด้วย
เออ
สงสัยเป็นที่ทำปุ๋ยนะ ทำปุ๋ยหมัก
ทำปุ๋ยไม่ได้ทำผง
ก็บอกอยู่ว่าทำปุ๋ยหมัก โอเคโดไปให้หมดข้าวคือไปขุดดินบ้านเขาอีก โอเคมีของอะไรให้ขโมยบ้างหมู่บ้านนี้ เอ้ยไอ้บ้าตกใจหมด อยากย่าอยู่ ที่นี่มีอะไรมั่งอ่ะมีระฆังอ่ะ แต่นี่มันขุด แบบ
เอาละพังไปด้วยนะ
นี่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ ขุดอันนี้ได้ไหม เริ่มต้องใช้ไดมอนด์ขุด
เอ้ยเดี๋ยว
ว้ายไอ้บ้าตกใจหมดแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
ตกใจ โอ้ยจะเปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้มีอะไรกินบ้าง
เฮ้ยนี่แครอท
อู้มีแครอทด้วย
แล้วก็มีนั้นด้วย
อืมไหนไหนหมู่บ้านนี้ก็เป็นซอมบี้แล้วขอด้วยหมดเลยก็แล้วกัน
แล้วทำไมข้าวโดไม่หมดล่ะ
ขี้เกียจ ข้าวก็มีแล้วช่างหัวมันเถอะ
เอาเอาเอา
ขโมยได้นะ
เอาบีบรูทด้วย บีบรูทฉันมาหาเธอนะ
นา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 สวัสดีบิ๊กรุด นี่มันฝรั่งยัง
ขนบ้าเลยพูดกับบีทรูท บีทรูท
เอามาแค่นี้ก็บอกเลยขี้เกียจขุด นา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 หมู่บ้านนี้มันมีอะไรบ้างนอกจากเตียงนอนอุ้ยมีไม้ด้วย
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ก็มาแล้วนี่ นี่ตรงนี้
สวัสดีจ้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนตรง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 นั้นไปแล้ว
บ้านหลังนี้
อุ้ยสวัสดีมาหน่วย
บ้านหลังนี้
แล้วใครขังม้าไว้ในนี้นี่
บ้านหลังนี้
มีหมูด้วยเอาออกมาตา
ออกมาเพื่อเราเป็นคนใจบุญ
เอาออกมาตาออกมาตา
เอาเอารั้วไปด้วยดีกว่า
อุ้ยตัวตัวตัวหนูตัว เอาออกมาตาแค่ไม่มีอะไรหมูตัวนี้เป็นอะไร แค่อยากขโมยรั้วนี่
หมอน หมูน่าจะจูจูกัน
อืม
อยากให้เลย เพราะเราเลิกกันกันเลยตรงนี้
ด้านหน้านั่นอะไรนะ
เอ้ยชูก้าเคนเก็บแล้ว
ก็เขตแล้วใครทำมันหกเนี่ย
เออจริงวะ
แล้วด้านล่างมีอะไรอยู่สวัสดีกระต่าย
โอ้ยตกใจ
นั่นบ้าน เอ็น พี ซี หลังไหนน่ะ
บ้านที่มันลึกลับให้ ให้หายายนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไปดูหน่อยบ้าน เอ็น พี ซี มาโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวแถวนี้ได้ไงเฮ้ยกลับตก บ้าน เอ็น พี ซี มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ขุดพรมขุดพรมก่อน
แล้วใครมาตั้งแต่นี้ อ๋อ
แปดทอด
บ้านหลังหลังมาอยู่ตรงนี้
แปดทอดก่อน
เออมืดมืด น้ำแข็งละลายแต่เดี๋ยว มันอยู่ไหนอ่ะมันมันเคยเห็นว่ามันต้องอยู่ด้านล่าง
ต้อง ต้องขุดสโนต้องขุดสโน
อ๋อมันอยู่ใต้ขนมนี่ สวัสดี
อุ้ยอ่ะ
ครับแบบเฉยเลยนี่มันบ้านอะไรนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขุดดินไปด้วยดีกว่าไหม
มามันอยู่ไหนอ่ะ
ขุดดินไปด้วยไหม
มันอยู่ไหนหรอ
ถามท่านบอกว่าขุดดินไปด้วยนะ
แล้วใครเอาบ้านธนูมาไว้แถวนี้อ่ะอย่างนั้นก็ได้ผมผมฟรีก็แล้วกันอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
น่าจะน่าจะ โอ้ยแล้วก็ไปขุดตรงนั้น
เอาเอาหายด้วยมันต้องมีสิ
ก็อยู่ใต้ดินหรือเปล่า
ไม่มีพลั่วด้วย
ก็พวกเราเอาพวกไปคราบเรือไหม อ่ะ
เรือไม่ต้องครับไม่ต้องใช้พลั่วไม่ใช่
แต่มันต้องใช้นะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก
เวอร์ชัน เวอร์ชันนี้ไม่ต้องใช้ แต่ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใต้ตัวครับอะ
เอาช่างหัวมันขี้เกียจหาละ
ไปไปไป
ไม่มีแล้วมั้งเวอร์ชันไหนไม่มีมั้งหรือว่าอยู่ตรงนี้ ขี้เกียจหาไปละ
น่ะ
ขอโทษคืนด้วย
อย่า
เอาเอาไว้สักอันนึงก็แล้วกันก็ใช่หมู่บ้านนี่เสียไม่ดี
ไม่ใช่หมู่บ้าน
มาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเกียจหาแล้วนี่
โอ้ย
ไปแล้ว
ไปเบิร์ดเบิร์ดไป
คลิปนี้จะยาวสักหน่อยนะ
ที่สิบนาทีก็ได้นะ
โอ้ด้านหน้ามีอะไรนะไม่มีเลยเออแล้วจะทำทางกลับบ้านจากไหมไม่เป็นไรหรอก ทำได้ประมาณจากทางนู้นหนู แถวนี้มีอะไรมั่งอ่ะ
นี่เวลาพวกเราถ่ายคลิปพวกเราไม่เคยสำรวจ
ไม่เป็นไรเป็นน้ำแข็งกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวพวกเราไปสำรวจที่ทางอื่นก่อนดีกว่านะ นะนะ
เฮ้ยเจ้าหมีเลยนะ
โอ้ยอย่าไปฆ่ามันนะโอ้
ฆ่ากระต่ายได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระต่ายตาแดงอะกระต่ายเป็นไรอะ กระต่ายเป็นไรนุ้ยกระต่ายเป็นไรนุ้ยตาแดงเหรอเป็นโรคตาแดงเหรอ
ไอ้บ้า
เนี่ยกระต่ายกระต่ายตาแดงอะ
อย่า
ขอโทษนุ้ย ที่
เอ็ง
เอ้ยเจ็บหัว เมื่อจะถึงบ้านนี่
ก็วิ่งดิครับจะคอยอะไร
เออวิ่งวิ่ง วิ่ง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 อาหารรถเดียวไม่เป็นไรหรอก
ถึงถึงถึง ถึงถึง
โอ้ มีสะพานด้วยไม่ต้องลงน้ำแข็ง คือต้องลงเลย มันเป็นแค่หิมะที่ปกคลุมเอง
ถึงถึงถึง
ขึ้นยาก
ต้องขอโทษด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวน เพื่อเอ่อขุดขุด
ขอขอยืมไม้หน่อย
เออขุดไม้ไป ทำโชเวล
ขุดดีมะ โอ้ยใช้ดาบดิปะ
ดาบไม้ก็ได้นะใช้อ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เจออะไร ช่างหัวมันเถอะไหนเราจะทำอะไรนะ
โต๊ะครับก่อน
ทำโต๊ะ โต๊ะครับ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 มาทางมาอ่านทำไม ทีนี้ก็ต้องเอาโต๊ะครับมันไปอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
เอาโต๊ะครับมา แล้วครับอะไรนั่นลืมแล้ว
เชโชวิล
จะโชเวล
เชโชวิล
นี่ไงได้แล้วโชเวล
เชโชวิลแล้วก็เอามา
หิน
เพราะเราต้องทิ้งของไปสักอย่างหนึ่ง ก็เก็บโต๊ะครับเพราะว่า
ทิ้งเลยดีอ่ะ
ของเต็มทิ้งทิ้ง
ทิ้งเลยดีทิ้ง
เลสโตนทอส
ไม่เอา ทิ้ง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 ไอ้
ทิ้งเนื้อซอมบี้
ทิ้งอันนี้ไปแล้วกัน
เนื้อซอมบี้ดี
ไม่ได้หรอกช่างหัวมันเถอะนะ
เนื้อซอมบี้เอาไว้ทำไม
มันมืดแล้วเนี่ย ซอมบี้ช่วยด้วย
ไปยังไอ้
แล้วเตียงอยู่ไหนอะ
ตบเปี้ยงเขาแหละ ขยับไปดิ ว่าอยากซอมบี้อยู่ตรงนั้น
ซอมบี้อยู่ด้านหน้าด้วย อุ้ยไอ้บ้าตกใจหมดอ้าย
ไอ้บ้า เอาดาบไอ้บ้า
เออฉันก็มีดาบนี่หว่านี่เนี่ย
ตีคนแรงเลย
อดนอนเลยเห็นไหมซอมบี้เอ้ยมันเช้าที
ข้ามา
นอนต่อ โอเคเช้าที
กินอาหารก่อนไหม
เป็นคืนอันโหดร้ายเฮ้ยตกใจหมด โอ้ยแล้วรถใครมาแว้นแถวนี้เนี่ย
บ้านพวกเราเองนะเพื่อน
โอ้ยไปขุดดินบ้านเขาอีก
จู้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 
เออขุดอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ขอยิ้มหิมะหน่อยนะครับเอาไปป่าเล่น
ไม่ใช่
ขุดหิมะให้หมดบ้านเลย
หน้าฝนแบบนี้นะหน้าอ่ะไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักขม
แป๊บนึง ของเต็ม
เออเพราะว่าทิ้งเนื้อซอมบี้
ทิ้งพรมไปดีกว่า เออเออจะถามพี่ไหม มากดทิ้งช้าเหลือเกิน
ไม่กดทิ้งอยู่
ทิ้งไปเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
โหลดเทมเฟรมเก็บสโนกลับไปทำสโนว์แมน ไปเถอะกลับบ้าน
โอ้ย เก็บได้มาหกสิบ
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆเดี๋ยวลงทางเดี๋ยวลงทาง
สิบหกอันไม่ใช่หกสิบ
เหม็น มีอาหารกินไหมอะ
ก็มีนะ
นะ
อยู่ในตัว
ฆ่าหมีแล้วได้อะไรอะ
นะ
ฆ่าหมีแล้วได้อะไรบ้าง
ได้เนื้อปลา
เนื้อปลาทำไมล่ะ
ก็เอามาเผาแล้วก็กินไง
ไม่มีเตาเผาสักหน่อย
เออ
ถ่านก็ยังไม่มีเลยถึงมีกับถ่านก็ไม่มี กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านทางไหนอ่ะ
นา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 ทางนี้
ทางนี้
ทางนี้
เดินเดินไปเถอะเดี๋ยวก็หลง
เออเออเดินเดินไปเดี๋ยวกดลงได้หรือไม่ปื้อ
เดี๋ยวตบเปียง เจ็บมือ
<laughs> เจ็บมือเลยทีนี้โอ้ยเจ็บ
กินอาหารก่อนเร็วเดี๋ยวจะตาย
เออไม่เป็นไรลดแค่สามหลอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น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 
สามหลอด
ลื่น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  ไอเรือเออนี่ไงขึ้นได้ละไปดีกว่ากลับบ้าน
อืม เฮ้ยแซลมอน
ไหนแซลมอน
น้ำไง
มียาในวิชั่นไหมเนี่ย จะได้มองเห็นด้านล่างมีอะไรบ้างเออนั่นไงเกาะของเรานี่นะ
ไม่ใช่ของพวกเราของพวกเราอยู่ตรงนู้น
ทำไมเรามาเกิด ทำไมเรามาเกิดบนเกาะร้างอะ
ไม่ใช่เกาะล่าง
ก็เกาะร้างไงมันก็มีเกาะเดียวทั้งโลกใบนี้อุ้ยมีปลาคอดด้วยน่ากิน
ต้องพาข้าไปกินด้วยก็ได้
อุ้ยมีโลมาด้วยนอนน่ารัก ในบ้านเราตรงไหนนี่
เราจะสำรวจใต้ทะเลล้างไหม
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นี่ถึงแล้ว วีถึงชายหาดบ้านเราแล้ว อุ้ยกระโดด โอ้ย ติดเรือ มันต่ำช้าจังเลยเนี่ย เย่โดของมาเยอะมากเลยวันนี้เอาวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปยาวๆ พ่อยังไม่ไปอีกเหรอพ่อ พ่อค้าเร่ร่อน พ่อค้าเร่ร่อนแถวบ้าน เดี๋ยวเราทำอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว ลืมเฉยเลยอ๋อทำโฮ
สโน
ฮะ
สโน
ไม่ไม่เข้าใจเมื่อกี้
สโนทำสโนบล็อกก่อน
โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มก่อน เก็บไม่ได้ด้วย
ของเต็มไปเก็บของในบ้านก่อน เราพาชูก้าไปปลูก
เอามาปลูก ตัวตรงนี้วางไม่ได้ดีกว่า
ลอง
โอเค
เก็บของในกล่องมั่งก็ได้นะ
โอเค ทีนี้ทำอะไรนะ
ทำฟาร์ม
เราทำฟาร์ม
เดี๋ยว พวกมีเหล็กก็ไปอันนั้นดี
ไม่มีน้ำเลยแถวนี้
เปลี่ยนบล็อกก็ได้นะ
<laughs> ตรงไหนว่างๆก็ เออเออวางให้หมดเลย
บ้า
มีซีดมั้งไหมเนี่ย ไม่มี
บีบลูก็มีแครอทก็มีนะ อ๋อเอาแครอทมาฝากแครอทมิงตามิงทำไมไม่ปลูกแครอท
เออลืมลืมลืมถ่ายบ้านหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี มาเอาไปลงหน้าปกคลิปไม่เป็นไรหรอก
ไปถ่ายไป
ขี้เกียจไปเหนื่อยแล้วไหนเราปลูกตรงนั้นเลยไหนนะ
อ๋ออันนั้นไหม
เอาเสี่ยวกับมันเถอะปลูกเสี่ยวเถอะ
เอาหน้าปกชูก้าไหม
ทำไมเดี๋ยวบ้านหน้าปกเป็นอะไรดีอะฮะกดไดมอนด์ได้แล้ว
เป็น เป็นนี้
เออเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปหา
ขุดไดมอนด์ก็ได้นะ
ตรงนี้ว่าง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 อืม โอเคไปดีกว่า
นี่เก็บของใส่กล่อง
อาหารก็จะหมดแล้ว
เพราะเราถ่ายไปยี่สิบสี่นาทีข้าวหมูก็ได้นะ
โอ้ย แบตหมด
เหลือสิบ
เดี๋ยวเอางั้นงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ สำหรับ อืม
สำหรับวันนี้ขอ
เออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้อืมงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็น
กด เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
ในการทำคลิปต่อไปนะ ถ้าอยากทำคลิปแบบนี้อีกโอเค แล้วก็ อะไรต่อนะลืมนะ
เดี๋ยว ก็คือถ้ามียอดไลค์หนึ่งพันไลค์จะทำคลิปทุกวันเลยนะ
เออ งั้นวันนี้ขอสักสิบไลค์ก็แล้วกันเนาะ โอเคนะ แต่แบบวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ด้วย
บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย